ช้างเพื่อนแท้สมาคมฟุตบอลไทย เป็นระยะเวลาเกือบ3 ทศวรรษที่ผ่านมา ที่ช้างได้ร่วมเดินทางเคียงข้างไปกับวงการฟุตบอลไทย ทั้งสมาคมฟุตบอลไทย และทีมช้างศึก ตลอดระยะเวลาเกือบ3 ทศวรรษ ที่เราได้เห็นถึงความตั้งใจ ความมุ่งมั่น ความพยายามของเหล่านักเตะไทย และทีมงานทุกภาคส่วนที่ได้ทุ่มเทกันอย่างสุดกำลัง ช้างมีความยินดีและภาคภูมิใจอย่างยิ่ง ที่ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อน วงการฟุตบอลไทย ให้ก้าวไปสู่ระดับสากล ไม่ว่าช้างศึกไทย ชนะหรือพ่ายแพ้ ช้างจะยังคงเป็นเพื่อนร่วมทางอย่างมั่นคง กับการสนับสนุนอย่างต่อเนื่อง กับงบ 1,100 ล้านบาท ที่ครอบคลุมระยะเวลา 10 ปี นับตั้งแต่พ.ศ. 2559 ถึง 2568 เพื่อสานฝันและสร้างความสุขให้กับคนไทย ร่วมไปกับเสียงเชียร์ของคนไทยทั้งแผ่นดิน
พวกเราจะเชียร์ไม่เลิก อยากให้น้องๆทุกคนเล่นให้เต็มที่ แล้วก็เล่นไม่เลิกนะครับ พวกเราจะให้กำลังใจและเชียร์กันอย่างเต็มที่แน่นอนครับ
ทีมชาติไทยยังเล่นไม่เลิก พวกเราก็เชียร์ไม่เลิกเหมือนกันครับ
เป็นอีกหนึ่งกำลังใจเชียร์ทีมชาติไทยครับ
นำความสุขมาให้กับแฟนบอลทุกคน
เล่นไม่เลิก เล่นไม่เลิก เล่นไม่เลิกครับ เฮ้ย
เพื่อตอกย้ำคำว่าเพื่อนที่ช้างและสมาคมฟุตบอลไทยมีให้กันตลอดมา ช้างและกองเชียร์ชาวไทย ขอตอบแทนด้วยการให้คำมั่นว่า โปรดติดตามต่อไปกับ Chang Football Journey